สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เวลาว่างๆเราก็มาเดินป่า อันนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมป่านะฤาชา ป่าเขาสมบูรณ์สวยงามค่ะ เดินถนนอันนี้คือเรามาบำเพ็ญกับถนนเขาแบบทำให้ถนนเขาโล่งเนาะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาบำเพ็ญกับเพื่อนหลายๆคน ก็รู้สึกดีค่ะ อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนมาไม่ได้ พอตอนนี้เรามาได้เราก็อยากมาเนาะ ให้ดูเพื่อนๆทำงานอยู่ เรามาเดินถ่ายรูปเห็นไหม <laughs> ทุกคนขยันขันแข็งค่ะ ต้องทำงานเป็นทีม แต่ว่าในป่านี้ยุงเยอะ ต้องมีแบบโลชั่นทากันยุง ร่มรื่นเลยค่ะ เห็นไหมต้นไม้เยอะมาก อันนี้เป็นต้นไผ่ที่สมบูรณ์ อันนี้เป็นแบบหน่อที่ออกมาแบบสวยงามเห็นไหมคะเพื่อน หน่อไม้แบบนี้ เขาก็สวยงามดีเนาะ แต่ว่าอยู่ในป่าเราก็มาทำความสะอาด หมายถึงว่าเดินทางทางป่า ให้มีทางเดินนิดนึง ไม่ให้รก พวกเราเป็นสายมูที่มานั่งสมาธิในป่า แล้วรู้สึกมีความสุข แล้วรู้สึกชอบ อยากชวนเพื่อนๆ ถ้าใครอยากมาได้นะ มานั่งสมาธิในป่า มีกฎให้ค่ะ มีมุ้งให้ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสอยากชวนเพื่อนๆมา อันนี้เขาเรียกสายบำเพ็ญ ยุงเยอะ <laughs> ยุงเยอะมากแต่ว่าเวลาเรานั่งในกฎเนาะ เรายุงก็จะไม่ค่อยมา แต่ถ้ายุงกินกัดปุ๊บเขาจะกินจนเลือด แต่ว่าเราก็ต้องทาโลชั่นกันยุงถ้าเราจะเข้าป่าเนาะ เห็นไหมมีแต่ป่าไผ่ แต่ว่าสวยงามค่ะ เวลาเขามีหน่อจะสวยมากเวลาเขาแทงแทงหน่อขึ้นไปเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นหน่อไผ่ที่เขาแทงหน่อขึ้นไปแล้วสวย สวยมากๆ เราไปดูสายบำเพ็ญกันค่ะ เขามาทำงานไอมาบำเพ็ญที่มอเนี้ย เธอน่ารัก เป็นเจ๊ใหญ่ของเรา เจ๊เจ๊ทักทายหน่อยค่ะ สนุกไหม
สวัสดีค่ะ สนุกค่ะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ใครมีโอกาสมานะ ที่สถานปฏิบัติธรรมป่านะฤาชา มาอยู่ป่าด้วยกันค่ะ แล้วจะรู้ว่าป่าเราน่าอยู่มาก มาปฏิบัติธรรม มาฝึกนั่งสมาธิ อย่างคนไม่เคยอยู่ป่าก็ลอง เห็นไหมคะ ป่าสวยงาม ยังมีซอยเล็กๆน้อยๆเข้าไปอีก ไม่ใช่มีแค่นี้ แค่นี้ เรามาดูแค่ถนนเนาะ อย่าลืมนะสนุก มาลองปฏิบัติธรรมดู นั่งแล้วก็เดิน ทุกคนทำได้ ฝึกสมาธิของเรา ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ